ตนของเราเนี่ยเนี่ยปฏิบัติตัวตนที่มีจิตมีใจเนี่ยอาศัยตัวตนอยู่เนี่ย นั่น จริงๆมันเป็นเรื่องของจิตแต่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของกายเนี่ย พระพุทธองค์จึงสอนสอนมนุษย์ทั้งหลายให้รู้จักหูรู้จักตารู้จักกายรู้จักตับรู้จักไตรู้จักไส้รู้จักพุงนี่แหละ ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเรารู้ไส้ให้สิ้นไส้รู้ตาให้สิ้นตารู้หูให้สิ้นหูรู้กายให้สิ้นกายนั่นแหละเราอย่าไปยึดเราอย่าไปถือเราจงปรงจงวางมันซะเพราะมูลของเขาไม่ใช่มูลของเราเพราะเห็นมูลเห็นทรัพย์เห็นสมบัติของเขา เหล่านี้จึงไม่ได้เป็นของเราพระพุทธองค์จึงสอนพวกเราเนี่ยให้รู้จักปรงปรงซะวางซะ อย่าไปยึดมันแสงก็มาจากทางตาเสียงก็มาจากทางหูนั่นเห็นไหม แต่เสียงเสียงตรงเนี้ยเนี่ยเสียงและก็แสงเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเข้าไปสู่ใจเข้าไปสู่จิตพระพุทธองค์จึงสอนให้พวกเราเนี่ยรักษาจิตของเราอย่าให้เสียงแสงตรงนี้มันเข้าไปสู่ใจเข้าไปสู่จิตเรา เราจะไปติดเสียงเราจะไปติดแสงเห็นไหม เราจึงถือว่าตาก็เป็นธรรมดาหูก็เป็นธรรมดาเนี่ยตาก็เพียงเห็นแสงก็เพียงเพียงรู้มันเท่านั้นหูก็ได้ยินเสียงก็เพียงรู้มันเท่านั้นเอามาวางไว้ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้อย่าอย่าดึงเข้าไปสู่ใจสู่จิตของเรา เราจะติดเสียงและแสงที่ทางหูทางตาของเราเท่านั้นนะนี่พระพุทธองค์จึงสอนให้พวกเราเนี่ยรักษาเนี่ยรักษาจิตของเราตรงนี้รักษาใจของเราตรงนี้ จึงไม่ติดกายจึงไม่ติดสังขารจึงไม่ติดโลกนั่นแหละผมเส้นหนึ่งก็เป็นมูลของเขาก็เป็นมูลของโลกนะ เส้นหูเส้นตาพวกนี้มันทั้งหมดนั่นแหละนะเป็นมูลของโลกนะหูก็เป็นมูลของโลกตาก็เป็นมูลของโลกจมูกก็เป็นมูลของโลกเนื้อหนังวังสังก็เป็นมูลของโลกกระดูกก็เป็นมูลของโลกตับไตก็เป็นมูลของโลกทั้งหมดนั่นแหละมูลของธาตุ เราพึ่งเขาอยู่เราอาศัยเขาอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวพวกเราก็จากมันไปเราจะไปห่วงมันทำไมไป เยื่อใยก็มันทำไมไปร้องไห้ไปข้ามควรหามันทำไมนะถึงเวลาเขาก็เอาไปถึงเวลามันก็จากเราเราก็จากเขาเป็นธรรมดา พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนว่าให้เราแลเห็นตรงนี้ว่ามันเป็นธรรมดานั่นเองหูก็เป็นธรรมดาตาก็เป็นธรรมดาทุกสิ่งอย่างก็เป็นธรรมดาเราไม่ยึดมันเราไม่ติดมันเราไม่เอามัน ปล่อยมันซะวางมันซะให้เขาขึ้นไปซะมูลของเขาไม่ใช่มูลของเราสมบัติของเขาไม่ใช่สมบัติของเรา ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วทีนี้เราก็จะรู้จักปรงเราจะรู้จักวางเราจะรู้จักให้นั่นแหละนะเออเอามีอะไรไหม
แสดงว่า เหตุที่เราเป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะเรา คนเราเนี่ย ชาวพุทธหรือชาวอะไรก็ตาม ไปถือ สิ่งที่ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ก็ก็หลวงพ่อก็เคยเออเราเคยบอกเคยกล่าวไปแล้วว่าก็เหมือนอย่างเนี่ยอย่างไปติดรูปเหรียญเนี่ยไปหล่อรูปเหรียญขึ้นมาอันนี้มันก็เป็นเหล็กเป็นหินนะพวกนี้
อันนี้ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าเหรอเจ้าคะ
อ่ามันไม่ใช่พวกเหล็กพวกหินพวกอะไรต่างๆที่เราไปยึดที่เราไปติดไว้นี่ของกูมูลของกูสมบัติของกูนั่นแหละถ้ามันไปติดอ่ะ
ไปยึดมาของกูของศาสนากูของบ้านกูของเมืองกูอย่างเงี้ยเหรอเจ้าคะ
นานนะ ถ้าเราจะพ้นเนี่ยมันต้องพ้นอยู่ในปัจจุบันทำอยู่ในปัจจุบันให้มันสำเร็จนี่คือตัวสำเร็จเนี่ยโลกของเราในปัจจุบันในโลกนี้เนี่ยเป็นบ่อเกิดแห่งสัตว์โลกเป็นบ่อเกิดแห่งบุญบุญมันอยู่ตรงนี้ถ้าเราจะทำบุญถ้าเราจะสร้างบุญถ้าเราจะพ้นโทษพ้นทุกข์ต้องมาพ้นอยู่ในปัจจุบันน่ะเห็นไหม ถ้าถือเราต้องถืออยู่ในปัจจุบันน่ะถ้าเราจะพ้นก็พ้นได้ได้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย เนี่ยถ้าถ้าติดมันก็ติดอยู่ในปัจจุบันน่ะเห็นไหมนั่น ถ้าเราปล่อยถ้าเราวางแล้วเราจะไม่ยึดมูลไม่ยึดทรัพย์ไม่ยึดสมบัติของโลกเอามาปรุงแต่งว่าไอ้นี่มูลของกูไอ้นี่สมบัติของกูมันก็เป็นของกูอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะถ้าเราไปขายตัวถ้าเราไปขายตนขายรูปขายเหรียญของตนว่าของกูเป็นพิเศษนั่นแหละกูเป็นคนพิเศษนั่นแหละเห็นไหม ตรงนี้มันก็เพี้ยนมันก็ผิดต่อธรรมต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนของพระอรหันต์นั่นแหละมันไม่ใช่เป็นเรื่องของพระอรหันต์เป็นเช่นนั้น ละต้องละในปัจจุบันทำโทษทำในปัจจุบันพ้นก็พ้นในปัจจุบันให้แลเห็นให้มองเห็นในปัจจุบัน พระพุทธองค์ท่านสอนสอนอยู่ในปัจจุบันมันจะสำเร็จก็ในปัจจุบันถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์มันก็จะมาสำเร็จอยู่ในโลกที่เป็นมนุษย์ นี่คือเป็นบ่อเกิดของบุญมันอยู่กับโลกมนุษย์ในปัจจุบัน แต่ถ้าเราไม่ทำในปัจจุบันแล้วพวกเราจะสำเร็จได้อย่างไรล่ะ เพราะเราไปติดหินเพราะเราไปติดเหล็กเพราะเราไปติดสิ่งเขาเหล่านั้นเอามา หล่อรูปเหรียญหล่อของตนเนี่ยทีนี้ก็มาขายเหรียญกันทีนี้ก็ได้เงินได้ทองของเขามาทีนี้งานเห็นไหม หาทรัพย์หาสมบัติหาบริวารอยู่ในโลกที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่รู้จักปลดไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักปลงไม่รู้จักวางไม่รู้เขาไม่รู้เราไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วมองไม่เห็นนี่เขาเรียกว่ามันยังมองไม่เห็นศีลธรรมคำสอนของพระศาสดานะ พระพุทธเจ้าให้มองเห็นให้มองเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะพ้นได้จริงไหมทำได้จริงไหมสำเร็จได้จริงไหมติดจริงไหมยึดจริงไหมนั่นเห็นไหม แต่ถ้าหากว่าเอาสิ่งนั้นมายึดว่าเป็นของพิเศษมันก็ติดในโลกอะที่มันจะไปไหนอะมันก็อยู่ในโลกอะที่ เอามาปรุงมาแต่งมาขายตัวขายตนขายรูปอย่างน้องตนเนี่ยมันขายตัวขายตนหลงตัวหลงตนลืมตัวลืมตน แล้วมันจะไปไหนทีเนี่ย ทีนี้ไอ้พวกหาลาภหายศหาอะไรทั้งหลายทีนี้มันก็มันก็หอมมาทีนี้มันก็เข้าไปหอมมันก็ส่งเสริมมันก็ยินดีกันขึ้นโอ้เนี่ยซีพิเศษจริงๆเลยเป็นคนพิเศษจริงๆเป็นอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่ามันหากินกันอยู่แบบนี้มันเอากันอยู่พอพันนี้น่าเห็นไหม
เจ้าค่ะ
ไปยกย่องไปยกยอก็เพื่อที่ว่าจะขายเนี่ย จะขายรูปก็จะขายเหรียญจะขายเนี่ยให้มันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเห็นไหมไปเสริมว่าตรงนี้มันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มันเป็นเลิศตรงนี้เป็นประเสริฐอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ขายก็ได้เงินได้ทองที่เนี่ยนั่นเห็นไหม จริงๆแล้วเรื่องนี้หลวงพ่อจะบอกตรงๆเลยว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องของพระอรหันต์ ไม่ใช่เป็นเรื่องของธรรมพระนิพพานของพระพุทธเจ้านะ ธรรมพระนิพพานพุทธเจ้ามันไม่ติดอยู่ในตรงนี้มันไม่มีอยู่ในตรงนี้ เพราะว่าไอ้ตัวปัญญามันรู้มันบอกนะถ้าหากว่าคนมีปัญญาเข้าไปถึงปัญญามีปัญญาจริงๆแล้วมันจะบอกมันจะรู้ว่าตนติดอะไรตนเนี่ย มันเข้าเข้าในเครือข่ายที่ตนไปขายตัวตนไปขายตนตนไปอวดอุตริมนุษย์จะธรรมไหมเนี่ยมันอวดอุตริน่ะเห็นไหมที่ไม่มีในตนน่ะนะ นั่น สิ่งเขาเหล่านี้มันก็ติดธรรมพระนิพพานนะถ้าหากว่าเป็นนิพพานก็หมายถึงว่าบุคคลนั้นเป็นพระอรหันต์บุคคลนั้นเป็นพระนิพพานบุคคลนั้นเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละ จึงไม่ได้ติดอยู่ในตัวนี้นะรูปเหรียญรูปหล่อพวกเขาเหล่านี้จึงไม่ได้ติดมันนั่นเองนะ อ่า
ตอนแรกก็ ไม่ติดมากเท่าไหร่ไม่สร้างมากเท่าไหร่เจ้าค่ะหลวงพ่อต่อไปต่อมาเนี่ย ผู้ออกบวชเองก็คิดแต่จะหาลาภ ผู้ฆราวาสก็คิดแต่จะหาลาภก็เลยจับจุดของฆราวาสได้ว่า ทำยังไงถึงจะได้ลาภเยอะๆอย่างนี้เจ้าค่ะ ก็เลยคิดจะปั้นวัตถุขึ้นมานี่แหละเจ้าค่ะ ชาวบ้านก็อยากได้โชคได้ลาภกับวัตถุ นักบวชหรือเหล่าสงฆ์ก็อยากได้โชคได้ลาภกับวัตถุ ก็เลยหลอกให้คนเนี่ยไปสร้างไปกราบไปไหว้ขอโชคขอลาภขอ เลขขอหวยอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ เพราะมันลำบากมากก็เลยนิยมกันมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนคิดว่าจะหมดไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่หมดเลยยิ่งเยอะกว่าเก่า แล้วเขาก็บอกว่านี่แหละคือตัวแทนของพระพุทธเจ้า
คือคือคือเราต้องมีปัญญาตัวนี้ว่า สิ่งที่เขาไปยึดสิ่งที่เขาไปถือถือสิ่งที่เขาไปติดให้เราถือว่าไม่ใช่ธรรมพระพุทธเจ้า ไม่ได้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ธรรมของพระพุทธเจ้านั่นแหละ พวกไปสร้างวัตถุขึ้นมาไม่ใช่ธรรมพระพุทธเจ้าไม่ใช่ธรรมของพระอรหันต์
เป็นเรื่องโกหกหลอกลวงทั้งนั้นเลย
ก็ก็ก็เป็นเรื่องหากินเลย
เรื่องหากระตังที่เฉย
เออเรื่องเรื่องเรื่องปากเรื่องท้องเท่านั้นแหละนะ
เรื่องปากเรื่องท้องเรื่องหาเงินหาทองเฉย
หาเรื่องปากเรื่องท้องของตนเท่านั้น
ชาวบ้านก็หวังโชคลาภ
ไม่ใช่ธรรมของพระพุทธเจ้า นะ
พระก็หวังโชคลาภก็เลยหลอกกันไม่มีที่จบที่สิ้น
คือพระพุทธเจ้านี่ท่านท่านก็ก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยหมายถึงว่าจะเอามนุษย์จะฉุดมนุษย์จะอุ้มมนุษย์จะช่วยมนุษย์หาสวรรค์ให้มนุษย์หานิพพานให้มนุษย์นู่นเรื่องของพระพุทธเจ้าทานก็ให้ทานกับพระธรรม ทานกับพระธรรมผู้จะมาค้ำโลกผู้จะมาช่วยโลกให้ยินดีให้ส่งเสริมตัวนี้ เราจะให้มนุษย์ทานกับพระธรรมทานกับคำสอนทานกับความดีน่าเห็นไหมเพื่อจะส่งเสริมความดีตัวนี้ให้โลกมันดี เขาจะต้องเข้ามาทาน